สิบระยะ สถิตที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังเท่ากับสิบ สิบระยะ ราหู นะครับโคจรไปสิบสองระยะ ไปสถิตที่ทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับ มีสิบสองระยะ แล้วเอากำลัง นะครับดาวทั้งหมดรวมกันเนี่ยจะมีค่าเนี่ยหกบวกสิบห้าบวกรอบเนี่ยนะครับ กำลังของดาวทั้งหมดรวมกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปด เท่ากับจำนวนพระฤาษีร้อยแปดประคำร้อยแปดหรือนวางในจักรราศีทั้งร้อยแปดนวางนั่นเอง นะครับอันนี้เป็นตำราเก่าท่านว่าอย่างนี้ นะครับเอาละ นักศึกษาจะได้รู้จักดาวแต่ละดวงนะครับ คำถามนะครับ ดาวอาทิตย์ หรืออาทิตย์สีอะไรครับนักศึกษา
สีแดง
แดงอ่า
สีแดงค่ะ
อ่าสีแดง อ่าก็โน้ตไปแล้วกันนะ จันทร์สีเหลือง ตามตำราอังคารสีชมพู พุธสีเขียว เรารู้อยู่แล้ว เสาร์สีม่วง ม่วงแก่ หรือดำ อ่า พฤหัสบดี นะครับสี เห็นไหมเห็น สีเหลืองเหลืองแก่ หรือส้มนั่นเองสีพระเหลืองนั่นแหละนะครับ ราหู สีเมฆหมอก เขาเรียกว่าสีเมฆหมอกหรือสีเทา นะครับ ศุกร์สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ฟ้าหรือน้ำเงิน อ่านักศึกษาจะเห็นอะไรบ้างแล้วตอนนี้ ถ้าเกี่ยวข้องกับดาวอาทิตย์ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สีแดง ธาตุไฟ มีกำลังหก อ่าเอาแค่นี้ก่อน นะครับ จันทร์ทิศตะวันออก นะครับธาตุดินสีเหลืองกำลังสิบห้า อังคาร ธาตุลม ทิศตะวันออกเฉียงใต้ สีชมพูกำลังแปด นะครับ อย่างเช่นว่าบอกให้ถ้าเกิดว่าดาวอาทิตย์เสีย นะครับแนะนำให้ไปบริจาคหลอดไฟให้กับทางวัดเท่าละกันนะครับเป็นการแก้เคล็ด นะครับหลอดไฟสัก หกโหลอย่างเงี้ยหรือหกหลอด ตามกำลังวัน โดยหลักของโหราศาสตร์ นะครับ ถ้าเกิดดาวจันทร์เสีย ไปปล่อยนก สักสิบห้าตัวอย่างนี้ก็ว่าไป นะครับโอเค พุธสีเขียว นะครับถ้าปีนั้นสีเขียวไม่เป็นมงคลสีเขียวเป็นกาลินียาใส่ ชุดสีเขียวหรือถ้าปีนั้นสีเขียวเป็นมงคล หรือถ้าท่านเกิดวันอาทิตย์สีเขียวเป็นสีเนี่ยสีเขียวเป็นมงคลหรือว่าอัญมณีท่านเนี่ยควรจะเป็นอะไรครับอ่า เป็นอะไรสีเขียวหยกใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นท่านก็ขายเครื่องประดับได้เอง <laughs> นะครับเดินทางไปที่ใต้ท่านจะมีโชค อ่าเห็นไหมครับอ่า กำลังสิบเจ็ด นะครับเอ่อท่านก็ไปซื้อเลขที่มีเลขที่เกี่ยวข้องกับเลขเจ็ดเลขหนึ่งอะไรก็ได้ นะครับเขาก็ใช้กันอย่างนี้แหละ นะครับ ถ้าเสาไม่เป็นมงคลจะไปใส่สีม่วงนะเอออย่าไปใส่สีดำนะแต่ว่าถ้าเสาเป็นมงคลนะสีม่วงแก่สีดำเป็นมงคลกับคุณนะครับถ้าคุณซื้อรถสีดำนะคุณก็จะโชคดีนะครับเงินทองจะไหลมาเทมานะครับ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ รวมไปถึงสมมติ เลขเจ็ดเนี่ยมันเสียในดวง นะครับ อ่ะคุณเกิดวันพฤหัสเลขเจ็ดเป็นกาลกินีกับวันเกิดคุณนะ อย่าใช้เลขเจ็ดโดยเด็ดขาด ทะเบียนรถทะเบียนบ้านเบอร์โทรศัพท์อย่าให้มีเลขเจ็ด อะไรอย่างนี้นี่คือยกเป็นตัวอย่างก่อนว่าไอ้ที่นักศึกษาเรียนไปเนี่ยเอาไปใช้ได้ทั้งหมด นะครับ ดาวพฤหัส นะครับเลขห้านะครับสถิต ที่ทิศตะวันตกนะครับสีก็คือสีผ้าเหลืองนะสีเหลืองแก่สีส้ม นะครับมีกำลังสิบเก้า นะครับ โอเคนะครับ อาทิตย์ นะครับก็คือครุฑใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น นะครับ จันทร์เป็นนกก็ว่าไปนะครับในตำราเขาก็นักศึกษาก็ต้องไปศึกษาอาจารย์ในตำราอาจารย์ก็บอกลักษณะโครงสร้างคร่าวๆไว้ให้ในลักษณะอย่างเนี้ย โอเคไหมครับ มีคำถามไหมครับ นะครับนี่คือดาวที่ใช้ในระบบโหราศาสตร์แล้วถ้าเรียนไปแล้วเนี่ย ดาวตรงนี้เขาเรียกว่า ผังทักษา นะครับ นักศึกษาก็จดไว้ก่อนก็ได้เพราะว่า จะต้องเอาไปใช้ในการพยากรณ์อย่างที่ว่า โอเคนะครับเดี๋ยวจะกลับไปที่ตำรา อีกครั้งหนึ่งเวลายังมีนะครับ ถ้านักศึกษาไม่เข้าใจก็ถามนะครับ อันนี้อยู่ในวิดีโอแล้วนะครับ
อาจารย์ครับสอบถามในตำราครับเอ่อทิศในราศีจักรนี่ศูนย์กลางของทิศนี่คือกรุงเทพหรือว่า ศาลหลักเมืองหรือว่าที่ไหนครับตรงนี้ยังไม่เข้าใจ ที่ที่ใน เอ่อ
หน้าที่ว่าในตำรา
ในหนังสือ
หน้าที่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวท่านอื่นๆจะได้ดูตามไปด้วย อันนี้นะครับเป็น กำเนิด ของดาว ทางโหราศาสตร์ตามคัมภีร์ตำราโลกธาตุและก็ประวัติเทวกำเนิดนะครับก็สรุป ตามที่ว่านี้นะครับที่เขียนบนกระดานเมื่อกี้นี้แต่ว่าคำถามของท่านเนี่ยอยู่หน้าไหน นะครับ เดี๋ยวท่านเจอตรงไหนท่านก็ถามได้นะครับถ้าถ้าอ้างอิงตำราท่านก็ท่านก็บอกว่าหน้าไหนแล้วครับ จะได้ไปดูที่ที่หน้าเดียวที่ท่านว่า พระจันทร์เห็นไหมก็ว่าไปนะครับ เป็นนางฟ้าก็เทียบกับนกอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคนะครับก็ จะบอกว่า กำเนิดมาอย่างไรกำลังเป็นเท่าไหร่ตามที่เขียนบนกระดาษนะครับเป็นธาตุอะไรอย่างที่ว่านะครับ สีอะไรก็บอกไว้ในนี้อยู่แล้วนะครับ นะครับ จันทร์สีเหลืองหรือสีขาวนวลก็ได้สีพระจันทร์นั่นแหละนะครับ อังคาร ก็คือกระบือแปดตัว นะครับก็คือกำลังแปด นะครับ สีชมพูชาติ นะครับฉะนั้นเนี่ยเครื่องประดับก็ควรจะเป็นสีตามนี้ อะไรอย่างเป็นต้นนะครับ ไปสถิตทิศไหนกำลังเท่าไหร่ก็อธิบายไปแล้วนะครับบนกระดานธาตุอะไรนะครับธาตุลมนะครับ โอเคเนาะ เวลานักศึกษาไปอ่านตำราจะได้เข้าใจนึกถึงภาพที่อาจารย์เขียนให้ดูด้วย นะครับ ว่าเวลาเขียนลงไปแล้วทิศไหนทิศไหนอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ เออแล้วคำว่าระยะเท่านั้นเท่านี้ สีอะไรกำลังเท่าไหร่อะไรที่ว่าเนี่ยนะครับก็เป็นไปตามคำอธิบาย อ่าก็จะเร็ว
อ๋อ แต่ครับขออนุญาตครับหน้า หน้าสิบห้าครับเอ่อทิศประจำราศีครับแต่ไอ ศูนย์กลางเวลาเราวางนี่เราจะวางกรุงเทพหรือว่าศาลหลักเมืองหรือว่าที่ที่เราอยู่ครับ ไอตรงนี้ยังงงอยู่ครับ
อ่ะเดี๋ยวท่านคำถามนะคำถามถามว่า
หลักการใช้ครับจะใช้อย่างไรอาจารย์
ก็ อ่าเช่นว่าเดินทางไปทางทิศไหน ทิศไหนเป็นมงคล อ่าทิศไหนไม่ควรไปถ้าไป นะครับมันก็ต้องดูประกอบว่าโอเค ราศีนั้นหรือดาวดวงนั้นเนี่ยไปสถิตอยู่ไอ้ตรงทิศนี้ไหมแล้วดาวดวงนั้นเองตัวดาวเนี่ยเป็นดาวประจำทิศอะไร ฉะนั้นเนี่ยถ้ารวมกับทิศในจักรราศีแล้วเนี่ยนะครับอ่ะทิศตามดาวหรือทิศตามราศี ทั้งสองอย่าง พอเข้าใจไหมครับ อ่าหรือจะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ยกตัวอย่าง อ่า สมมุติว่าดาวอาทิตย์ นะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เป็นมงคลในดวงของท่าน นะครับท่านเกิดวันพฤหัสดาวอาทิตย์เป็นดาวสี ดาวอาทิตย์ก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับแล้วดาวอาทิตย์เนี่ย เออไปสถิตอยู่ที่ราศีเมษทิศตะวันออก แปลว่า ถ้ามุ่งหน้าไปสู่หันหน้าไปสู่เดินทางไปสู่ นะครับทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลกับดวงชะตาของท่าน อย่างนี้ไง ทั้งทิศของดาวและทิศของราศี นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ได้ โอเคไหมครับ ตอบคำถามยังครับ
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> โอเค เมื่อกี้เราไปถึงหน้าไหนนะ
อาจารย์คะไม่ไม่เกี่ยวกับเข็มทิศใช่ไหมคะ
เอาจนถึงเวลานะเอาจนเวลาหมดถึงไหนเอาถึงนั่น
อาจารย์คะนี้ต้องใช้เข็มทิศเกี่ยวไหมคะ
โอ้ท่านจะใช้เข็มทิศก็ย่อมได้
<laughs>
<laughs> ก็ถูกถูกต้องครับ ทิศที่ว่าเนี่ยนะฮะ <laughs> ตามเข็มทิศแหละครับ หรือตามภูมิภาคเนี่ยนะครับอ่ะท่านอยู่กรุงเทพ ก็ว่าไป นะครับ ทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันออก อ่ะเอากรุงเทพเป็นจุดศูนย์กลางท่านจะกำหนดทิศว่าเดินทางไปทิศไหนอย่างนั้นก็ได้หรือจากบ้านท่าน ท่านจับเข็มทิศท่านจะไปทางทิศที่เป็นมงคลตามบ้านจากบ้านท่านออกไปก็ได้ นะครับ อ่ะตรงนี้อาจารย์ก็จะไม่อธิบายอะไรแล้วนะเพราะว่า อธิบายบนกระดาษแล้วเพียงแต่นักศึกษาก็ไปอ่านเพิ่มเติมเท่านั้นเองแล้วก็จะเข้าใจว่าอ๋อตามที่อาจารย์อธิบายไว้ว่าระยะเท่านั้นเท่านี้ทิศนั้นทิศนี้ธาตุอะไรอะไรเงี้ยแล้วความหมายคืออะไร นะครับ มีทั้งตำราโลกธาตุและประวัติเทวกำเนิดนะครับก็จะมี สองนัยยะอย่างเงี้ยนะครับก็เอามาผสมผสานนะครับโอเคเนาะ เสาก็ว่าไป นะครับพระราหูก็ว่าไปตามที่ว่า นะครับ พระเกศก็ว่าไปมฤตยูก็ เป็นดาวที่เพิ่งพบเพิ่งค้นพบจึงไม่มีประวัตินะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึง นะครับ เลขและอักษรแทนดาว นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ที่หนึ่งจันทร์สองอังคารสามพุธสี่พฤหัสห้าศุกร์หก เสาร์เจ็ดราหูแปด เกตเก้ามฤตยูศูนย์ นะครับ ตอนนี้ อักษรแทนดาวนักศึกษาจะต้องรู้นะ เพราะในปฏิทินโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ เขาจะบอกเป็นอักษรย่อ ถ้านักศึกษาไปเจอพอสำเภาเนี่ย วันอะไรวะพอสำเภาสมมติอย่างนี้นะ ก็คือพุมโมคือวันอังคาร ถ้าไปเจอวอแหวน วันอะไรว่าวันวอแหวนวุโธแปลว่าวันพุธ ชีโวแปลว่าพฤหัส นะครับนอกนั้นก็ศุกร์คือศุกโล เสา หรือโสโรก็ได้ราหูเกต มฤตยูก็ตามเชือกสอนนี้นะครับก็ จะได้เข้าใจไว้นะครับ ไปเจอพอสภาวอแหวนชอช้างเนี่ยเข้าใจนะครับ <laughs> ระยะเวลาการโคจรของดาว นะครับ แต่ละราศีนะครับหน้าสามเอ็ด ทิศทางก่อนละกันนะครับทิศทาง เห็นไหมครับ โลกเราเป็นศูนย์กลางทางโหราศาสตร์เราจะเห็นดาวทุกดวงโคจรตามลูกศรนี้ ทิศทางไปตามที่อาจารย์บอกไว้ตามจักรราศีเห็นไหมครับเมื่อพฤษภมิถุนกรกฎสิงห์กันอะไรเข้าไปทิศทางที่ว่านี้ นะ เว้นแต่ราหูและพระเกศจะโคจร สวนทางกับดาวดวงอื่นๆเขา นะครับ ในนี้ไม่มีพระเกศนะครับให้ทราบไว้นะครับว่าราหู กับพระเกศเนี่ยโคจรทิศทางแบบตามเข็มนาฬิกา นะครับ แต่ว่าดาวทุกดวงเนี่ยจะโคจรแบบทวนเข็มทิศทางการโคจรเป็นแบบนี้ นะครับ โลกอยู่ตรงนี้เพราะว่า เรื่องของโหราศาสตร์โลกเป็นจุดศูนย์กลาง นะครับ โอเค ก็คือคำอธิบายที่อาจารย์ว่าไปแล้ว นะครับ ระยะเวลาการโคจร ถึงตรงนี้แล้วกันเพราะกำลังจะหมดเวลานะครับนักศึกษาก็ไปดูแล้วกันนะครับว่า ตอนหนึ่งราศีอาทิตย์โคจรสามสิบวันจันทร์โคจรใช้เวลาสองวันครึ่งอาจารย์สี่สิบห้าวันเวลาเราไปพยากรณ์จรเนี่ยนะครับ เราจะต้องรู้ระยะเวลาการโคจรแล้วก็ลักษณะการโคจรนะครับ ซึ่งอาจารย์คิดว่าจะอธิบายในรายละเอียดในสัปดาห์ถัดไปดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะรวบรัดจนเกินไปเพราะว่าก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับสำหรับการพยากรณ์ เรื่องระยะการ การโคจรของดาวแล้วก็ลักษณะของการ โคจรด้วยนะครับซึ่งจะเรียกว่าวิปริตหรือวิคลคติเนี่ยแหละนะครับจะจะต่อคราวหน้าแล้วกัน ครับ ก็วันนี้ก็เดินหน้าไปเยอะไม่ใช่น้อยนะครับ โอเคนะครับเหลือสองนาที นักศึกษามีคำถามประการใดไหมครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถ้านักศึกษามีเวลาก็ ทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนนะครับเรื่องที่อาจารย์สอน นะครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตครับ
ครับ เชิญนะ
เอ่อตัว ทิศ และธาตุครับของราศีกับเมื่อกี้ก็คือตัวทักษะครับถ้าดูแล้วตามทิศทางมันจะแตกต่างกัน
นะครับ
ควรให้ความสำคัญส่วนไหนก่อน
ก็ได้ใช้ได้ทั้งสองอย่าง นะครับ แต่ว่าเวลาเราพยากรณ์จริงเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะ พิจารณาจากดาว แต่อาจารย์เห็นว่าใช้ทั้งสองอย่าง หรือว่าถ้านักศึกษาจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เนี่ย เห็นไหมครับมันจะมีคำว่าและ หรือ แต่ในการพยากรณ์เพราะนักศึกษาต้องแต่งแต่งประโยค ก็แปลว่าการออกคำพยากรณ์ นะครับจาก ที่เราเห็นตัวเลขนะครับแปลตัวเลขออกมาเป็นคำพยากรณ์ นักศึกษาจะต้องฝึกแต่งประโยค นะครับ โดยใช้คำว่าและหรือซึ่ง แต่อะไรพวกนี้ ถ้าไปทิศทางเดียวกันและ หรือ ซึ่ง ก็แปลว่าเราจะต้องแต่งประโยค ก็คือแปลความจากตัวเลข ทางโหราศาสตร์ นะครับแต่ถ้ามีขัดแย้งกัน ใช้คำว่าแต่ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ เราจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้มาเรื่องจุดอันตรายมาอยู่ตรงนี้ด้วย อย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการออกคำพยากรณ์ก็ต้องฝึกเหมือนกันนะครับโหราศาสตร์เนี่ยเป็นทั้งศาสตร์ ศาสตร์ของโหราศาสตร์เรื่องของดวงดาว และศิลป์นั่นคือศิลปะ ของการออกคำพยากรณ์ นะให้เหมาะสม นะครับตามจรรยาบรรณให้เหมาะสมให้ถูกต้อง ตามหลัก นะครับของตำราเขาตามคัมภีร์ นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ นะครับ โอเคนะพอพอดีอาจารย์เหลือไปเห็นเวลาหมดเวลา ถ้านักศึกษามีคำถามประการใดก็ถามเข้ามาในกลุ่มไลน์แล้วกันนะ อาจารย์ก็ตอบทุกคำถาม นะครับ โอเคนะครับ ก็เดินหน้าไปได้ได้เร็วแล้วนะครับ ก็ข้างหน้าเรื่องดาวเนี่ยก็น่าจะเอาให้หมดนะครับ ส่วนนักศึกษาก็มีหน้าที่นะครับ ที่จะไปฝึกฝน นะครับ โอเคไหมครับ เป็นว่านะครับหมดเวลา
ครับผม
นะครับ พบกันใน
โอเคค่ะ
ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ก็สัปดาห์นี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอให้นักศึกษาทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบ